จากข่าวที่สร้างความฮือฮาในวงการการทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ล่าสุดประเทศไทยได้รับมอบเครื่องบินขับไล่ F-16AM อย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาเคยเสนอเครื่องบินรุ่นเดียวกันนี้ให้กับยูเครน เพื่อนำไปใช้ในสงครามที่กำลังเกิดขึ้นกับรัสเซีย นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในทิศทางขององค์การพัฒนาแสนยานุภาพทางอากาศของกองทัพอากาศไทย ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา F-16AM เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นอัปเกรดจาก F-16A ซึ่งผ่านการปรับปรุงโครงสร้างระบบเรดาร์ระบบอาวุธและการสื่อสารให้มีความทันสมัย ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ในยุคเจเนอเรชัน 4.5 สิ่งที่น่าสนใจคือเครื่องบินเหล่านี้เป็นของกองทัพอากาศเบลเยียมเดิม ซึ่งได้ปลดประจำการไปไม่นานและถูกสหรัฐอเมริกานำไปปรับปรุงใหม่ ก่อนจะเสนอขายให้กับพันธมิตรทั้งยูเครนและไทย แต่เกิดเหตุการณ์ที่หลายฝ่ายคาดไม่ถึง เมื่อสหรัฐอเมริกาตัดสินใจชะลอการส่งมอบ F-16AM ให้ยูเครนด้วยเหตุผลเรื่องกระบวนการฝึกนักบิน และความกังวลเกี่ยวกับการยกระดับสงคราม ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในชาติแรกที่ได้รับเครื่องบินเหล่านี้แทน แหล่งข่าวระบุว่ากองทัพอากาศไทยได้รับมอบเครื่องบินล็อตแรกจำนวน 4 ลำจากทั้งหมด 12 ลำที่จะทยอยส่งมอบภายใน 2 ปีข้างหน้า โดยแต่ละลำจะได้รับการอัปเกรดระบบเอวิโอนิกใหม่ทั้งหมดและมีอุปกรณ์ภาคพื้นดินประกอบด้วย ในการส่งมอบครั้งนี้มีการจัดพิธีอย่างเป็นทางการที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารอากาศเข้าร่วมแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังมีการบินโชว์แสดงสมรรถนะของ F-16AM ต่อหน้าสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความคล่องตัว ความเร็วและความสามารถในการตอบสนองในภารกิจทางยุทธวิธีอย่างน่าทึ่ง เมื่อพิจารณาจากสมรรถนะของ F-16AM ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับ F-16C D Block 50 ที่ไทยมีอยู่เดิมทำให้การประสานงานในภารกิจต่างๆเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญอีกประการคือเครื่องบิน F-16AM เหล่านี้สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีแบบ AIM 120 AMRAAM รวมถึงระเบิดนำวิถี JDAM ซึ่งเพิ่มศักยภาพในการรบทั้งในระยะประชิดและระยะไกล ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์การได้ F-16AM มาเสริมฝูงบินเป็นการช่วยเติมเต็มช่องว่างที่เกิดจากการปลดประจำการเครื่องบินรุ่นเก่า เช่น F-5E F ที่ใช้งานมานานกว่า 3 ทศวรรษ ไม่เพียงแค่นั้นยังมีรายงานว่าประเทศไทยมีแผนจะจัดหาเครื่องบินขับไล่เพิ่มเติมในอนาคตอันใกล้ โดยอาจพิจารณารุ่นที่ใหม่กว่าเช่น F-16V หรือแม้แต่ F-35A ขึ้นอยู่กับงบประมาณและนโยบายด้านความมั่นคงในแต่ละช่วงเวลา อย่างไรก็ตามความสำเร็จในการได้มาซึ่ง F-16AM ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างขององค์การดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพของกองทัพอากาศไทย ทั้งในด้านการเจรจาการวางแผนและการจัดการงบประมาณอย่างโปร่งใส ผู้เชี่ยวชาญหลายรายให้ความเห็นว่า ไทยตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดที่เลือกเครื่องบินรุ่นนี้ เพราะสามารถใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องฝึกนักบินใหม่มากนัก แถมยังใช้ระบบซ่อมบำรุงร่วมกับฝูงบินเดิมได้ ในระยะยาวการได้รับ F-16AM จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของกองทัพอากาศไทยในเวทีระดับภูมิภาค และแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการป้องกันประเทศในทุกสถานการณ์ แน่นอนว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นการพัฒนาอาวุธ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้านว่า ไทยมีศักยภาพเพียงพอในการดูแลน่านฟ้า และปกป้องอธิปไตยของตน เราจะต้องจับตามองต่อไปว่าหลังจาก F-16AM เข้าประจำการเต็มรูปแบบแล้วจะมีการฝึกซ้อมร่วมกับชาติพันธมิตรอื่นๆ หรือไม่เช่นการฝึกโคบไทเกอร์หรือการซ้อมรบแบบสองฝ่ายกับสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นหรือออสเตรเลีย เพราะการฝึกซ้อมร่วมเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มประสบการณ์ให้กับนักบินไทย แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในภาพรวม และนี่คือการมาถึงของ F-16AM อย่างเป็นทางการในประเทศไทยเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังอำนาจทางอากาศ และวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าในการป้องกันประเทศของไทยในยุคปัจจุบัน